สื่อดังแดนปลาดิบเผยบทสัมภาษณ์พิเศษบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยากเล่นลีกอาชีพทั่วโลกพร้อมพูดถึงความอันตรายของลูกยางหญิงญี่ปุ่น บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยที่ปัจจุบันสังกัดอยู่สโมสรฮิเมจิวิกตอรินาทีมในศึกวีลีกดิวิชั่นสองญี่ปุ่น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับ เอ็น เอช เค ดี Japan สาขาโตเกียวภาคภาษาไทยเกี่ยวกับความฝันของเธอในญี่ปุ่น บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรเปรียบเทียบความแตกต่างการเล่นในแต่ละที่ญี่ปุ่นมีความเหมือนไทยแต่จะละเอียดกว่าในทุกขั้นตอนส่วนที่ตุรกีจะคนละสไตล์กันเพราะที่นั่นเป็นคนตัวสูงใหญ่จะเล่นแบบบล็อกเป็นส่วนใหญ่ญี่ปุ่นระบบทีมทุกคนต้องช่วยกันเล่ามีเกมรับที่ดีส่วนตัวมองว่าญี่ปุ่นมีการตีที่หลากหลายเขารู้จังหวะนี้ควรตีแบบนี้ทุกประเทศบนโลกตีหนักตีแรงตีสูงญี่ปุ่นตีได้หมดทุกทิศทางมันจะรู้สึกว่าเดาทางว่าตีไปทางไหนเล่นยังไงพิธีกร นั่นคนหนึ่งเล่นได้หลายรูปแบบนี้คือความอันตรายของญี่ปุ่น ตอนที่ติดต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงอยากได้เราไม่แน่ใจเขาบอกว่าไงแต่คิดว่าเขาอยากได้หัวเสาที่รุกได้รับบอลแรกได้ด้วยการพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยเป็นอุปสรรคนักเพราะส่วนใหญ่ในวอลเลย์บอลจะมีการให้สัญญาณกันด้วยตัวเลขมากกว่าแปลกที่ไม่เข้าใจภาษา แต่ก็เข้าใจกันได้สื่อสารกันด้วยภาษากายและตัวเลขก็เข้าใจแล้วประหนึ่งว่ามีภาษากลางร่วมกันนับเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ อยู่นี่อาจจะไม่ค่อยได้เข้าสังคมเพราะที่นี่ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวของกันและกันบางคนกลับบ้านอยู่กับครอบครัวบางคนก็ชอบเป็นตัวเหมือนหนูบางทีจะไปไหนอาจต้องนัดก่อนเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไม่เหมือนประเทศไทยเพราะซ้อมเสร็จก็ชวนกันไปกินข้าวปุบปับบรรยากาศจะต่างกันคนไทยมีความในมากกว่าคนในทีมแฮปปี้เพราะด้วยความในของความเป็นคนไทยต่อให้เครียดกับการแข่งหรือการซ้อมแต่เวลาเห็นบุ๋มบิ๋มยิ้มก็จะแฮปปี้ไปด้วย การใช้ชีวิตประจำวันรู้สึกไม่กังวลอะไรสบายมากบางทีนานๆก็มักจะมีแฟนๆมาทักทายเวลาออกไปไหนมาไหนอยู่นี่เหงาแต่การใช้ชีวิตสบายและสบายใจด้วย สิ่งที่ได้เพิ่มเติมจากการมาญี่ปุ่นนับว่าพัฒนาทุกๆด้านพัฒนาเรื่องการใช้ชีวิตการใช้ภาษาการเอาตัวรอดในส่วนของวอลเลย์บอลรู้สึกว่าตัวเองมีความฉลาดมากขึ้นมีลูกเล่นมากขึ้นการเป็นตัวหลักของทีมต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างเล่นยังไงให้ได้แต้มเล่นยังไงให้อีกทีมรับยากเล่นยังไงให้เสียน้อยที่สุดมองว่าตัวเองเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยเติมเต็มให้ทีมมากกว่า